คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสลายเลขที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของซองอั่งเปาซองอั่งเปางวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซองอั่งเปาให้เลขเก้าเลขแปดเลขสามชุดสองตัวให้ถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าเจ็ดถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดศูนย์ แปดสอง แปดห้าถ้าเลขสามมาก็จะมีสามสอง สามหก สามสี่สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาซองอั่งเปาให้หกศูนย์ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก หนึ่งศูนย์หกให้หกศูนย์ออกศูนย์หกถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้ซองอั่งเปายังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับมาตรวจป้อมปราการเลขปักหลักงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าป้อมปราการเลขปักหลักให้เลขเก้าเลขศูนย์เลขห้าเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ดถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด ถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าแปดถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดหกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาป้อมปราการเลขปักหลักให้หกศูนย์กับห้าหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกหนึ่งศูนย์หกเลขท้ายสองตัวออกหนึ่งห้าให้หกศูนย์กับห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวหกศูนย์ ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ป้อมปราการเลขปักหลักยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อเซียนไก่จิกเงินงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเซียนไก่จิกเงินให้เลขห้าเลขสามเลขศูนย์ชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปดถ้าเลขสามมาก็จะมีสามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด สามแปดถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเซียนไก่จิกเงินให้หนึ่งห้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกหนึ่งห้าให้หนึ่งห้าออกหนึ่งห้าถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เซียนไก่จิกเงินยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อคนมีโชคงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคนมีโชคให้เลขสี่กับเลขหนึ่งชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่สอง สี่เก้า สี่เจ็ด ศูนย์สี่ สามสี่ หกสี่ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปด เก้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาคนมีโชคให้ห้าหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกหนึ่งห้าให้ห้าหนึ่งออกหนึ่งห้าถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้คนมีโชคยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับมาต่อพญานาคถ้ำมรกตงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พญานาคถ้ำมรกตให้เลขสองกับเลขหกชุดสองตัวให้ถ้าเลขสองมาก็จะมีสอง สาม สอง ห้า สอง เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด สอง ถ้าเลขหกมาก็จะมีหก หนึ่ง หก ห้า หก เก้า สาม หก สอง หก เจ็ด หก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพญานาคถ้ำมรกตให้หนึ่ง หกกับห้า หนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกหนึ่งศูนย์หกเลขท้ายสองตัวออกหนึ่งห้าให้หนึ่งหกกับห้าหนึ่ง หนึ่งหกเข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่ง ห้าหนึ่งถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้พญานาคถ้ำมรกตยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อเลขเงินล้านเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเงินล้านเลขท้ายสองตัวให้เลขหนึ่งเลขสามเลขห้าเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดถ้าเลขสามมาก็จะมีสาม สอง สาม สี่ สาม เจ็ด สาม แปดถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปดถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้า สอง เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า แปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเงินล้านเลขท้ายสองตัวให้ห้าหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกหนึ่งห้าให้ห้าหนึ่งออกหนึ่งห้าถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้ เลขเงินล้านเลขท้ายสองตัวยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อรวยฟ้าฟาดงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวยฟ้าฟาดให้เลขห้ากับเลขสามชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าแปด ห้าสอง หนึ่งห้า สี่ห้าถ้าเลขสามมาก็จะมีสามศูนย์ สามหก เก้าสาม เจ็ดสามสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา รวยฟ้าฟาดให้หนึ่งหกกับศูนย์หนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกหนึ่งศูนย์หกให้หนึ่งหกกับศูนย์หนึ่ง หนึ่งหกกับศูนย์หนึ่งเข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้รวยฟ้าฟาดยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อยเซียนอูงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เซียนอูให้เลขเจ็ดเลขห้าเลขสองชุดสองตัวให้ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ หกเจ็ด แปดเจ็ดถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าสอง ห้าเก้า หนึ่งห้า สามห้าถ้าเลขสองมาก็จะมีสองศูนย์ สองสาม เก้าสอง สี่สองสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเซียนอูให้ศูนย์หนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกหนึ่งศูนย์หกให้ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้เซียนอูยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อด้วยอาจารย์เด็ดงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอาจารย์เด็ดให้เลขเก้าเลขแปดเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดหกถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์เด็ดให้เลขสามเลขหกเลขศูนย์ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกหนึ่งศูนย์หกให้เลขสามเลขหกเลขศูนย์เข้าเลขหกกับเลขศูนย์เลขหกเข้าหลักหน่วยเลขศูนย์เข้าหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์เด็ดอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อเลขเจาะใจลุงหวังงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขเจาะใจลุงหวังให้เลขห้ากับเลขเก้าตัวเดียวให้เลขห้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปดถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด ชุดสามตัวให้ เก้าห้าสามสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเจาะใจลุงหวังให้หกหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกหนึ่งศูนย์หกให้หกหนึ่ง หกหนึ่งเข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขเจาะใจลุงหวังยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อกันเลยครับมาต่อเลขตัดงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขตัดให้เลขสามตัวเดียวให้เลขสามชุดสองตัวให้ สามสอง สามห้า สามเจ็ด หนึ่งสาม สี่สาม แปดสามสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เลขตัดจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อตำหนักเซียนงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตำหนักเซียนให้เลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขศูนย์ชุดสองตัวให้ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดแปดถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งสี่ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์เก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ตำหนักเซียนจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาตัวเลขพลังจักรวาลงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขพลังจักรวาลให้เลขแปดตัวเดียวให้เลขแปดชุดสองตัวให้แปดศูนย์ แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า สี่แปด หนึ่งแปด หกแปด สองแปดชุดสามตัวให้ หนึ่งแปดเก้า สองสามแปด แปดห้าสอง เจ็ดแปดเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เลขพลังจักรวาลจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อด้วยอาจารย์นัดงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอาจารย์นัดให้เลขสองกับเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสองมาก็จะมีสองหนึ่ง สองแปด สองเจ็ด ศูนย์สอง สามสอง หกสองถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด หนึ่งเก้า แปดเก้า สามเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์นัทจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น สองห้า สี่ห้า ศูนย์ห้า สองเจ็ด แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ด ชุดเด่น เจ็ดสองห้า เก้าสองห้า สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามและท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลขขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ